สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพกันบ้างดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยมาอยู่กับตอน 67 ฉบับเต็มนะครับผมเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงบอกกันเลยว่าเราจะได้เห็นประวัติของหนึ่งในนักสู้ของคู่ต่อสู้คู่นี้กันแล้วนะ แต่จะเป็นเทสลาหรือจะเป็นเบลเซบับนะครับเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าเรื่องราวในตอนที่ 67 นี้นะครับผมกลายเป็นว่าเราจะได้เห็นเรื่องราวของฝั่งเทพก่อนนะครับเรื่องราวของเบลเซบับนั่นเองซึ่งบอกไว้เลยว่าซึ้งแล้วก็น่าสงสารเป็นอย่างมากเลยครับตัวของเบลเซบับเองเนี่ยเกิดมาก็โดนสาปมาตั้งแต่แรกเลยนะครับโดยคำสาปนี้เนี่ยนะครับผมถูกสาปมาโดยจอมมารซาตานซึ่งจอมมารซาตานนี้เองถูกกล่าวกันว่าเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่มากๆในอดีตและผู้ที่ถูกสาปเนี่ยจะตายไม่ได้นะครับผมมีวิธีเดียวที่จะตายได้ก็คือถูกควักหัวใจนั่นทำให้ตัวของเบลเซบับเองเนี่ยไม่สามารถไปยุ่งกับคนอื่นได้เลยนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกสาปแล้วก็ถูกคนอื่นเนี่ยนะครับผมรังเกียจกันหมดเลยต้องอยู่คนเดียวไม่สามารถมีเพื่อนได้แต่อยู่มาวันหนึ่งนี้เองเบลเซบับที่แสนเหงาหงอยนี้นั้นก็ได้เจอกับกลุ่มเทพที่พยายามเข้ามาเป็นเพื่อนกับเขาโดยกลุ่มเทพกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมประกอบไปด้วยตัวของซามาเอลอาซาเอลแล้วก็ลูซิเฟอร์ครับเป็นอัครทูต3องค์จากนั้นเองเนี่ยเบลเซบับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะมาสนิทกับเขาทำไมในเมื่อเขาเป็นเด็กต้องสาปนะเว้ยแต่เทพทั้ง3องค์นี้เนี่ยนะครับเห็นเบลเซบับจริงๆจากภายในไม่ได้เห็นจากภายนอกว่าเขาเป็นเด็กต้องสาปแต่เห็นจริงๆว่าเบลเซบับจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนดีและสุดท้ายนะครับผมตอนแรกเบลเซบับเองก็ไม่ได้อยากจะยุ่งด้วยเพราะว่าไม่ได้ยุ่งกับใครมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่หลังจากได้เจอความร่าเริงได้เจอความสนุกของเทพในทุกๆวันเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเป็นเพื่อนกับเทพเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆเริ่มที่จะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอสนิทกันมากขึ้นนี้เองเบลเซบับเนี่ยก็ร่าเริงขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและวันหนึ่งนะครับผมก็ได้มีการชวนไปเล่นที่สวนอีเดนด้วยกันนะครับแต่พอทั้ง3คนนี้เนี่ยไปเล่นที่สวนด้วยกันน่ะอยู่ดีๆเบลเซบับก็เกิดภาพตัดขึ้นมาภาพตัดรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือเพื่อนทั้ง3คนของเขาได้ถูกจัดการฆ่าตายไปหมดแล้วโดยลักษณะการตายของทั้ง3คนก็คือถูกควักหัวใจออกหมดเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยตกใจแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมากว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมาตายด้วยคำสาปของเขาและจากโมเมนต์นั้นเองทำให้เบลเซบับเนี่ยตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเองหลังจากที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆไม่ได้มีเป้าหมายมาโดยตลอดเพราะว่าเป็นเด็กที่ถูกสาปไม่มีใครอยากจะคบด้วยคราวนี้เองเนี่ยเขามีเป้าหมายแล้วว่าเขาจะต้องล้างแค้นให้กับเพื่อนที่ตายไปจงได้และเขาจะต้องค้นหาความจริงของคำสาปนี้ให้จงได้ทำให้ต่อจากนั้นเอง ช่วงเวลาของเบลเซบับต่อจากนั้นน่ะไม่ทำอะไรเลย จะทำอย่างเดียวก็คือการค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับคำสาปนี้ เรื่องราวของซาตาน แล้วเขาเนี่ยจะทำลายคำสาปนี้มันลงได้ยังไง เขาทำทุกอย่างโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นแม้แต่นิดเดียวเลยครับ และในระหว่างการศึกษานี้เองก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ตัวของเบลเซบับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพญามารนั่นก็คือฮาจุนที่เราได้เห็นในการต่อสู้กับพระพุทธเจ้าไปนะครับ จากนั้นเบลเซบับเองเนี่ยก็ได้ไปเจอกับตัวของลิลิธผู้ที่มีเป้าหมายในการที่จะสืบเหตุการณ์สังหารหมู่ในสวนอีเดนก็คือเหตุการณ์ที่เพื่อนของเบลเซบับตายนั่นแหละ ซึ่งเบลเซบับเองก็เป็นคนรอดชีวิตคนเดียวจากเหตุการณ์นั้นทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ร่วมมือกันในการที่จะค้นหาว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเทพทั้ง 3 องค์ถึงถูกฆ่าตายไปได้ แต่ในระหว่างการสืบหาไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวของลิลิธเองเนี่ยก็สวยไม่เบาเลยนะครับทำให้อยู่ไปอยู่มาเนี่ยเบลเซบับก็เริ่มที่จะมีใจให้กับลิลิธลิลิธเองก็มีใจให้กับเบลเซบับเหมือนกัน เรียกง่ายๆว่าตกหลุมรักกันนะครับแต่เรียกได้ว่าเบลเซบับเองเนี่ยก็รู้ดีไงว่าตัวเองมีคำสาปอยู่ เขาได้ฝันเห็นตัวของซาตานค่อยๆฆ่าพวกลูซิเฟอร์ พร้อมกับกล่าวว่าจริง ๆ แล้วความรักกับความเกลียดน่ะมันก็เป็นเหรียญสองด้านนั่นแหละ เบลเซบับเองตื่นมาจากฝันร้ายในครั้งนั้น แต่โชคยังดีครับที่เบลเซบับเนี่ยได้ตื่นมาเจอลิลิธผู้หญิงที่เขารักอยู่ข้างๆ จากนั้นลิลิธก็ได้เข้ามากอดแล้วก็ปลอบใจตัวของเบลเซบับเอาไว้ แล้วพอกอดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เบลเซบับได้รู้จักกับความอบอุ่นเหลือเกินนะครับเขาก็เลยคิดว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะต้องปกป้องตัวของลิลิธให้ได้ จะขอปกป้องตัวของเธอด้วยชีวิตเลย ตัวของฉันขอสาบาน และพอสาบานเท่านั้นเลยครับผมก็ได้เกิดเหตุการณ์ภาพตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเมื่อเขารู้สึกตัวอีกที ในคราวนี้เขาไม่ได้เจอศพของลิลิธแล้ว แต่เขารู้สึกตัวมาในตอนที่มือของเขาเนี่ยได้กระซวกหัวใจของลิลิธออกมา และในช่วงขณะนั้นเองเนี่ยเบลเซบับก็ได้นึกไปถึงฉาก flashback ต่างๆ ที่มันไหลเข้ามาในหัวของเขา ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวนอีเดน มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันวันนี้เลย เบลเซบับได้เข้าจู่โจมและฆ่าเพื่อนของเขาทีละคนทีละคนจนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนทั้ง 3 ก็ได้ถูกเบลเซบับกระซวกหัวใจตายจนหมดนะครับผม จากนั้นเองเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของลิลิธที่กำลังสิ้นใจ และในตอนนี้เราก็จะได้รู้ถึงคำสาปที่แท้จริงของซาตานแล้วแหละครับว่ามันคือคำสาปอะไรกันแน่ มันโหดร้ายเหลือเกินนะคำสาปนี้ คำสาปนี้เองเนี่ยก็คือเมื่อใดก็ตามที่ตัวของเบลเซบับมีความรักในจิตใจ อย่างที่บอกความรักกับความเกลียดก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้าน ทุกครั้งที่เบลเซบับมีความรัก ตัวของซาตานนั้นจะปรากฏตัวออกมา เป็นเหมือนด้านของความเกลียดที่อยู่ตรงข้ามกับความรัก และมาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เบลเซบับรักลง และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นเบลเซบับเนี่ยอยากตายก็ตายไม่ได้นะครับ เพราะว่า ซาตานเองเนี่ยก็จะขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้เบลเซบับเนี่ยตาย ก็เท่ากับว่าเบลเซบับเองจะต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างไร้ความรักนี้ไปตลอดทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเบลเซบับก็กลายเป็นคนที่เย็นชา และไม่สนวิถีทางใดๆ ตัวของเขาต้องการเพียงอย่างเดียว คือหาทางที่จะทำอะไรก็ได้เนี่ยให้ตัวเขาตายไปสักทีนึงเถอะ ชีวิตนี้มันช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวมหาศึกคนชนเทพ กับเรื่องราวย้อนอดีตของเบลเซบับนะครับผมที่เรียกได้ว่าย้อนอดีตมาเนี่ยอยากจะเชียร์เหลือเกินนะครับให้มึงแพ้เถอะอย่าชนะเลยนะครับคือทุกคนเนี่ยก็คงจะเชียร์กันแบบเดียวถูกไหมอย่าชนะเลยนะแบบให้เบลเซบับได้เจอสันติสุขที่เขาหวังเถอะแต่เรื่องราวนั้นจะเป็นใจไหมเรื่องราวนั้นจะออกมาให้เบลเซบับนั้นสามารถไปสู่สุคติได้ตามที่เขาต้องการไหมคงต้องรอติดตามชมกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เช่นเคยนะครับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันแต่บอกไว้เลยว่าเราไม่ต้องรอถึงเดือนหน้านะครับเพื่อจะได้ดูการเริ่มต่อสู้ของ2คนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้ออกมา2ตอนพร้อมกันนะครับผมตัวของผมเองเนี่ยเดือนนี้อาจจะทำคลิปไม่ค่อยทันซะหน่อยแต่ก็จะรีบทำออกมาให้ทันนะครับตอนที่68เนี่ยก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะเราก็จะได้เห็นเทสลาออกมาต่อสู้พร้อมกับเบลเซบับแล้วด้วยนะยังไงรอติดตามชมกันได้เลยนะครับแต่คอมเมนต์บอกมาก่อนนะก่อนที่จะไปดูตอนที่68กันเนี่ยแต่เดี๋ยว68อาจจะมาสักพรุ่งนี้นะครับไม่ก็อาจจะมาสักวันอังคารเพราะพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันพีซตัวเต็มตัวแบบทางการเนาะยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาเดากันมาล่วงหน้าก่อนละกันนะครับเดี๋ยวทำคลิปมาให้ยังไงในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้เร็วที่สุดแล้วกันช่วงนี้ผมก็กำลังพยายามแบบ manage ตัวเองให้ทำคลิปออกมาได้แบบตรงเวลาอยู่คือเรียกได้ว่าช่วงนี้เองเนี่ยก็พยายามปรับ work life balance ของตัวเองอยู่นะครับผมก็ขอเวลาปรับซะหน่อยนะเดี๋ยวรับรองว่าแจ๋วแน่นอนนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ